กีฬาบานเตเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งดีไดครับความนิยมสมสอบจากคนจํานวนหลายในทั่วโลกโดยอันเนื่องมาจากว่ากีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่มีศิลปะมียุทธวิธีการลิ่นที่หลากหลายดึงดูดความสนใจของคนทั้งโลกก่อนอื่นมดกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่ลิ่นเป็นทีมมีการวางแผนมีการต่อสู้และมีการวางตัวนักกีฬาในแต่ละตําแหน่งอย่างเหมาะสมมีการบุกการถอยมีการป้องกันตัวตามแต่ละสถานการณ์มีแบ่แผนในการวางเกมการลิ่นโดยที่ว่ามาทั้งหมดนี้หากเฉดใดก็ต้องมีครูฝึกฉะนั้นเมื่อนี้อ็เองก็จะ ทุกคนมาทำามหู้จักกับสายผู้ผปุกปั่นกระแสบานเต,ตเลาวให้กลับมาฟุดฟื้นอีกครั้งและสร้างหอยยิ้มความสุขให้กับคนลาวทางประเทศซาโดยสายคนนั้นก็คือไมเคิลไวคูฝึกสาวเยอรมันของทีมชาลาวโดยก่อนจะไปทำามหู้จักกับโค้ชคนนี้นั้น <S 2> <S 2> <S ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเดอร์หลังจากนั้นเราไปติดตามรับสมพร้อมๆกันเลย โดยนหลังจากที่ผลงานของทีมซาลาวภายใต้การน,นำพาของโค้ชสาวสิงคโปรย่างเซลไรเวนกรารลามโดยผลงานของทีมซาลาวของพวกเขากดตกต่ำลงสุดๆเมื่อลงสนามน,นัดใดก็เป็นอันที่โ่พอใจสำหรับแฟนบอลเนื่องจากหูบเกมที่โค้ชวางลงไปเองหรือแม้กระทั่งการจัดตัวผู้เล่นลงสนามน,นัดใดก็ข้านสายตาแฟนบอลชา,าลาวทั่วประเทศโดยลงแข่งกันวทีไดโก็บสมานำชัยสนามาให้แก่ประเทศชาด,ด้จนให้ได้แฟนบอลชา,าลาวทั้งประเทศต่ำคอยน้อยใจเกิคดความอึดอัดกับกังวลกับกีฬาบัลเตะของซาลาวบนน้อยและหมดความหวัง ไปในีสุดโดยเสะาพกแม่นคู่ปรับกับทีมสัตไทยพบกันครั้งใดทั้งหุ่นน้อยหุนใหญ่โบว่าเวทีใดก็บ่มีทางที่จะชนะทีมสัต์ไทยใดในตลอดระยะหทศวรรษที่ผ่านมาเห็ดให้แฟนบอนชาวลาวทั่วประเทศหู้สึกมดหวังและเสียใจเป็นอย่างยิ่งจนเห็ดให้มีหางเสียงจากแฟนบอย่างล,นล้นหลาม จากนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามและสดใสเสมอเนาะหลังจากดีสาพันประกาศปดเซวอรไลเวนกาดาลามัมครูฝฟึกสาวสิงคโปร์พ้นจากตาแหน่งหัวหน้าครูฝึกทีมซาลาวและได้แต่งตั้งทันใหม่คนไว้คูฝฟึกสาวเยอรมันเข้ามาคุมทีมแทนซึ่งว่าตอนนั้นเองแฟนบอลซา,าลาวหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าลาวจะสามารถพาทีมซาลาวไปได้ไกลสําใดแน่นอนว่าคนใหม่ก็ต้องดีกว่าคนเก่าอย่างแน่นอนหลายแทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนใหม่คุณไว้เองเมื่อได้รับหน้าที่ิจทาอิทก็ค,คือคุมทีมซาลาวลุย การฮุนยุโบกเกินสาวสามปีสิงแซมอาเซียนที่ประเทศกัมพูชาเป็นรายการทำยิ้ของเจ้าโตไม่ขึ้นไว้เองก็โซซีมือผลงานการเป็นโคตรให้เห็นเลยโดยการพาทีมซาลาวพผ่านเข้าสู่หอบหองได้และสู้กัดทีมซาตไทยในแบบสูสีถึงจะเสียหลือควรรับสามห่วมกว็าตามโดยหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นั่นเองลาวก็ได้มาคุมทีมซาลาวหุุนยุบกเกินสาวสามปีตัวเนื่องในการที่ขันบันเตสีเกมที่ประเทศเวียดนามโดยสำหรับรายการนี้เองถึงว่าทีมซาลาวจะตกครอบทำยิ้แต่ก็เห็นได้ว่าทีมซาลาวมีเกมการลิ้นที่มีแแบบแผนนที่ัดเจ การที่จะบุกและโตบานสสกคู่โตสู้ถึงว่าจะตุกคอบแต่ก็ได้ใจแฟนบานชาวลราทั่วประเทศในรายการนั้นโดยหลังจากนั้นรายการโตมา้าท่านไมค์คุนไวเองก็ได้รับการไว้วางใจให้คุมทัพมักเพชรกินูลาวอยู่19ปีซิงแจมอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียโดยซึ่งว่ารายการนี้เองถือว่าเป็นรายการแจ้งเกิดเต็มโตสําหรับไมค์คุนไวเลยกวาได้และเป็นที่ได้รับความชื่นชมจากแฟนบานในทั่วอาเซียนและซื่อต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยโดยสําหรับไมค์คุนไวเองนาะทีนี้เ่าได้ว่าฮอนแฮงสุดๆโดยเฉพาะมีการวางเกม แก้เกมและการใส่จิตวิทยาเข้าในการปลุกเล่าจิตใจในักเตะให้มีความฮึกเหิมมั่นใจกะหานและกะหิวกะหายในใสายสนะของทุกๆเกมที่ลงไปลิ้นจนกระทั่งมีผลงานอกมาได้อย่างประทับใจโดยการลงสนามทั้งมด4ีนัดชนะรวดทั้ง4ีนัดในฮอบทัมิดควอแซมกุมบีและพันเข้าสู้ฮอบฮองซึ่งก่อเป็นผลงานที่ยากไ่ลสำหรับทีมแซตเลาวแต่ไมค์ขึ้นวเองก็ชว์สักยัญภาพให้เห็นโดยการบาทับนักเตะอ,อยู่19เาวล่าลูกหลานพญาฟางุ่มสร้างสถิติและสร้างประวัติศาสตร์น้าใหม่ให้กับวงการบานเตภู และบานเตลาวด้วยการชนะยูสิบเก้าไทยทีมต็งแซมของรายการไปแบบหมดโฮปสองประตูต่อศูนย์และส่งผลให้ทีมซาลาวเข้าไปสิงแซมเป็นครั้งประวัติศาสตร์พบก,กับทีมซาดมาเลเซียแต่ก็ไปพาดท่าเสียสองประตูต่อศูนย์ซึ่งว่าผลสุดท้ายแล้วท่านไม่ึ้นไว้เองะบ่าสามารถพาทีมาทาาซาลาวคว้าเสมได้ก็ตามแต่ผลงานละเกมการลิ้นแม่นเป็นที่น่าพอใจหลายและก็ได้ใจแฟนบานซาลาวทั่วประเทศไปเต็มเต็มโดยถึงยังได้ก็ตามการแข่งขันบานเตยูสิบเก้าสิงแซมอาเซียนหุ่นอายุเกินสิบเก้าปีหรือยูสิบเก ภายใต้การคุมทีมของไมค์คุนไว้ได้กอบกู้เอาหน้าเอาตาเอาซื้อเสียงแห่งนามของซาลาวกลับคืนมาให้ประชาชนลาวทางชาติได้ย่างสง่างามโดยเฉพาะก็แม่นการเอาชนะทีมซาตไทยไป2ประตูต่อศูนด้วยความดีใจสายย่าโหัวหัของแฟนบอลสาวลาวทางประเทศและได้นำเอาหอยยิม้มเสียงหัวอันหวานซึ้นด้วยความดีอกดีใจหาสิ่งใดมาเปรียบบย่ได้ดทีมซาลาาสุดนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหมา่ให้แก่ทีมซาล่าเป็นค้างทำยิฐที่เอาชนะทีมซาดไทยในตลอดระยะหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเป็นค้างทำอิฐที่ได้เข้าฮอบสิง เนเลิศเป็นค้างทำอิฐที่เอาสะนะคู่แข่งห้านัดรวดซึ่งมาวอนตอนนี้ก็คงบมีภัยกาปฏิเสธและสงสัยในซีมือของเขาอีกต่อไปแล้วคําว่าสายผู้ปุเกระเรบานเตลาวให้กลับมาคือคืนและเอินศรัทธาจากเฟนบานสาวลลวให้กลับมาฟดเฟื้นอีกครั้งหนึ่งนั้นก็ปัสแจกโบได้ที่เราจะเอ้ยซื้อสายคนนี้โคสชไมเคิลไว์